สวัสดีครับวันนี้นี่จะมาพาดูตัว สีแดงเลย CP17 นะครับ360กินกิฟฟินเลยนะครับ นกกิฟฟินเลยนะครับนี่โลโก้สแกนเนียเลยนะครับ ยังรอ โคตรรอเลยนะครับมี2คันนะครับ2คัน2คันไม่ใช่คันเดียวนะครับ2คันเลย ก็ใกล้จะไปแล้วครับ แดงสดเลยนะครับคันนี้ อันนี้เป็นของ ใครก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวจะไปอยู่ที่ไหนก็ติดตามเอาเนาะบนถนนเอา ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ Thailand Product in Thailand CP17 เบาะยังคุ้มอยู่นะครับ ภายในก็เหมือนเดิมครับอย่างที่รีวิวเขาก่อนเนาะก็ไม่ต้องบอกเยอะก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบรถเลยดีกว่า นะครับอ่ะเดี๋ยว พาชมภายในสักนิดนึงก็ได้นะครับอ่ะแต่ อ๋อติด GPS แล้วนะครับติด GPS แล้ว เกียร์ Opticruise เหมือนเดิมนะครับ Opticruise เหมือนเดิม อันนี้ก็อยากให้เห็นตัวลายเนาะที่เขาทำมา เพราะมันสวย เพราะสีก็เป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ แดงทั้งหมด ท่ออยู่นี่นะท่อ 360แฟดเลย จะพาไปดูคันที่2กันแล้วกันเนาะ จัดไป นี่แหละครับ คันที่2เหมือนกันนะครับ ออปชั่นเหมือนกันหมดเลยนะครับรถแฟด จะเอาไปลากอะไรกันเนาะ แดงสดสวยว่ะ กิบเลยนะครับ เสียงปิดประตูแบบนิ่มๆนะครับ ช่วงล่างเป็นแหนบเข้าเดียว สุดยอดแล้ว พาดูลายดีกว่าเนาะเราก็ไม่ต้องแบบ พูดเยอะเนาะ รู้สึกคันนี้ เบาะฝั่งคนเป็นสปริงเป็นสปริง เป็นสปริง ตัวสลิงดึงอยู่ตรงนี้ ช่องเก็บของของ CP17N นะ CP17N ปิดแบบนิ่มๆนะครับ นิ่มๆเลย โลโก้เขา ถ่าย ทำสีดีมากนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรเยอะนะครับพามาดูตัวรถเฉยๆเพราะว่ามันสวยนะครับมันสวยดีแล้วก็มีโลโก้ของ Scania Griffin นะครับของปัจจุบันนะครับ สวยงามจริงๆเนาะ ไปถ่ายคันหน้า โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะฮะเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับ